โอเคครับ อันนี้ก็นะอยู่นะครับ Studio Fishing นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่บ่อเสนาแล้วครับ อันนี้ได้ประมาณ10กว่าตัวแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้เก็บภาพไว้นะครับ นี่ตัวที่น่าจะประมาณ20แล้วมั้งครับเนี่ย ใช่ป่ะ ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยครับครับด้วยครับด้วยเอาโอเคโอเคครับว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูไซส์กันนะครับ ตัวนี้จะยังไงนะครับเท่าไหร่นะครับ นี่มาลงสะพานปลาแล้วครับนี่มาถึงสะพานปลานี่ไม่ธรรมดาเอ้ยโอ้โหโอ้โหจะมุดแล้วครับจะมุดแล้วครับ พี่ครับ นี่ครับนี่ครับยังไม่เดินครับยังไม่เดินเดินเดินมาเร็วเดินแล้วสาวมาเร็ว เดินแล้วสาวมาเร็วเดินมาสาวเร็ว เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ เป็นไงบ้างครับ จะรอดไม่รอดครับ ขึ้นฝั่งได้หรือเปล่านะครับนี่ หัวเชื้อที่ใช้นะครับ ก็หัวเชื้อของอะไรนะสตูดิโอไทซอย Studio Fishing นะครับ ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่
โอเค <laughs> ชื่อยาวมากเดี๋ยวนะท้ายซอย Studio Fishing โอเคตัวสีเขียวนะครับกลิ่นดีมากนะ เดี๋ยวมาลอง ดูไซส์กันนะครับนี่เป็นยังไงนะครับผม วันนี้เราก็มากันที่เสนานะครับ ยับมากครับวันนี้เป็นวันช่วงสงกรานต์นะครับ เราก็มาหาปลาในช่วงสงกรานต์นะครับ ปลาบึกตัวแรกนะครับตอนนี้ก็ได้มาหลายตัวนะ ดูกันดูกันดูกัน ตอนที่ใช้เนี่ยนี่โพ300นะ อันนี้ไว้ใจได้นะครับ คันก็ลิโตะนาโบกินะครับตัวนี้โอ้โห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 มีสะบัดครับมีสะบัด มีพลิกตัวครับมีพลิกตัวมีพลิกตัว มีพลิกตัวนะครับโอ้โหดูดีละลายครับพี่ถ้วยครับจะไปโดนนู้นนะครับจะไปละลายครับโอ้โหจะเข้าต่อจะเข้าต่อเข้าต่อ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ขึ้นได้เปล่าดูเนี่ยคนหลังก็รอตีอยู่ครับบอกหวานจังเลยนะครับพี่ คนหลังรอตีอยู่ครับเหงื่อแตกแล้วดูนี่ เหงื่อแตกแล้วข้างหลังแล้ว ไอ้คนตกนี่ชิวๆคนหลังนี่เหงื่อแตกแล้วครับไม่รู้ยังไงนะครับ โอ้โหนี่ จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ยังไม่หมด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 นะครับยังหมดคนจะหมดแล้วครับตอนนี้จะหมดแล้วครับ จะหมดแล้วครับจะหมดมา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  โอ้ยเข้าต่อเข้าต่อ รอดมาได้ครับผม เกือบไปเลยนะครับผมเกือบแล้วครับอ้าวตัวนี้โอ้โหเข้าโกเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ก็จัดไปประมาณ10กว่าโลนะครับตัวนี้